สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะคราวที่แล้วเราเรียนรู้กันไปเกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า เราเรียนรู้กันไปแล้ว แล้วทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูหรือยังคะ โอเค ถ้าส่งคุณครูแล้ว เรามาเรียนรู้กันต่อไปในหน่วยที่2เลยนะ ทีนี้ในหน่วยที่2เป็นเรื่องของพุทธสาวก ชาดกแล้วก็พุทธศาสนาสุภาษิตนะคะ ในเรื่องต่างๆเหล่านี้จะมีนิทานเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับประวัติความเป็นมานะคะของพระพุทธสาวกต่างๆในแต่ละชาติ นั่นก็คือหนึ่งในพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าเราที่มีการเกิดมีการดับมีการเกิดมีการดับในแต่ละภพละชาตินะมีทั้งหมด500ภพ500ชาตินะทีนี้เราไปดูนะคะพุทธสาวกที่เราจะเรียนรู้นะคะในวันนี้ก็คือพระอุรุเวลกัสสปะ เราไปดูวิดีโอเกี่ยวกับพุทธสาวกกันพร้อมๆกันเลยค่ะ
พระอุรุเวลกัสสปะเถระ เอตทัคคะในทางผู้มีบริวารมาก เกิดในตระกูลพราหมณ์ กัสสปะโคตระ มีน้องชายสองคน ชื่อว่ากัสสปะเหมือนกัน เมื่อเจริญวัยขึ้นมา ได้ศึกษาไตรเพท คือพระเวทสามอย่าง ซึ่งเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของพราหมณ์ ได้แก่ 1. ฤคเวท ประมวลผลบทสวดสรรเสริญเทพเจ้า 2. ยชุรเวท บทสวดอ้อนวอนในพิธีบูชายัญต่างๆ 3. สามเวท ประมวลบทเพลงขับสำหรับสวด หรือร้องเป็นทำนองในพิธีบูชายัญ กัสสปะ พี่ชายคนโตนั้นมีบริวาร500คน กัสสปะคนกลางมีบริวาร300คน และกัสสปะคนเล็กสุดท้ายมีบริวาร200คน พระอุรุเวลกัสสปะ เมื่อได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว ได้ช่วยกิจการพระพุทธศาสนา และช่วยแบ่งเบาภาระของพระบรมศาสดาได้เป็นอย่างมาก พระอุรุเวลกัสสปะ เมื่อได้ฟังพุทธดำรัสแล้ว ก็ทราบถึงพระประสงค์ดี จึงน้อมนมัสการกราบทูลว่า ข้าแต่ผู้มีพระภาคเจ้า การบูชายัญทั้งหลาย ล้วนแต่มีความมุ่งหมายเพื่อให้ได้มาซึ่งกามคุณ มีรูปเสียง กลิ่น รส และสัมผัส อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นของร้อน บัดนี้ ข้าพระองค์ได้รู้ชัดแล้วว่า ความรักใคร่พอใจในกามคุณเหล่านั้นเป็นมลทิน ทำใจให้เศร้าหมอง ก่อให้เกิดกิเลสและความทุกข์ จึงละทิ้งการบูชา บัดนี้ ข้าพระองค์ได้เห็นธรรมอันสงบระงับแล้ว ได้รับยกย่องในทางผู้มีบริวารมาก พระอุรุเวลกัสสปะ เป็นผู้ประกอบด้วยพระธรรมวิหารธรรม อันเป็นธรรมสำหรับผู้ใหญ่ ใช้ปกครองดูแลบริวารให้มีความสุข ซึ่งประกอบด้วย 1. เมตตา ความรักใคร่ ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข 2. กรุณา ความสงสาร ปรารถนาจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ 3. มุทิตา ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี 4. อุเบกขา ความวางเฉย ไม่ดีใจ ไม่เสียใจเมื่อผู้อื่นถึงความวิบัติ ด้วยคุณธรรมเหล่านี้ และอีกทั้งรู้จักบำรุงจิตใจบริวารด้วยการสงเคราะห์ด้วยวัตถุสิ่งของ และหลักธรรมะ จึงทำให้ท่านสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจบริวารได้ เป็นที่รักเคารพของบริวาร และก็เป็นพุทธสาวกรูปเดียวที่มีบริวารมากที่สุด พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าพระสาวกทั้งปวง
เป็นไงคะนักเรียน เราเรียนรู้เกี่ยวกับพุทธสาวกพระอุรุเวลกัสสปะไปแล้ว เราก็จะมาทบทวนความรู้ไปพร้อมๆกันนะ โดยที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน่วยที่ 2 หน้าที่ 14 15 เพื่อทดสอบความรู้ความเข้าใจนะว่าเราได้เรียนรู้พุทธประวัติของพุทธสาวกไปแล้วเนี่ยนะเรานำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ในหน้าที่ 14 15 นะให้นักเรียนลองทำดูนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพบันทึกนะการเรียนของเรานะในโทรศัพท์แล้วก็ส่งมาในไลน์คุณครูเพื่อที่จะได้ช่วยการตรวจสอบความถูกต้องนะคะ เราจะได้เก็บคะแนนกันนะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอลาไปเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ